สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดบ่อเงินนะคะ มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะคะ
ในหมายเลขอะไร
1539 นะ
อืม
15กับ39นี่ก็จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนยืนต้นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนไปพร้อมๆกันนะคะ
แดง เนี่ยเลขอันนี้เลข6นะเห็นไหม
อ๋อใช่ใช่
6เนี่ย0เนี่ยอยู่คู่กันเลยนะเนี่ย60ครับ ใช่ไหมตัวเองว่าไหม
ใช่
เนี่ย6 0 60 90ก็ได้นะ
คุณผู้ชมทางบ้านก็ลองส่องไปพร้อมๆกันนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ
เนี่ย6
60ใช่ไหม
ใช่ เดินมาสะดุดตาเลยอ่ะเห็น60เลย เนาะ ชัดมากเลยอ่ะ60
เราไปส่องจุดอื่นกันบ้างนะคะ ว่ามีเจ้าเอี้ยงด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนยืนต้นที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะคุณผู้ชม ตรงไหนนะ
เนี่ย เห็นไหมเลข0
0
0
7
7 3เห็นไหม
เลข3 ชัด
เนี่ยอยู่ทางนี้ชัดมากเลยนะอยู่ทางนี้ชัดมากหรือว่ามองอ๋อมองผ่านโทรศัพท์ก็ชัดน่ะ เนี่ยเลขเห็นไหม เลข0 7เนี่ย0 0
0 7
7
3แต่3แยกออกมาต่างหากเนาะ
3 นี่อยู่ห่างกันอยู่รอบประมาณเนี้ย แต่เลข3เป็นเงาขึ้นมาเลข0กับเลข7ก็ชัดนะ เห็นเหมือนกันไหมครับ
เห็น
เนี่ย0 7 3ชัดมากเลยอ่ะ ชัดเป็นสีช้ำๆอ่ะมันเป็นเหมือน เป็นตัวเลขอ่ะที่เจ้าแม่ให้
คุณผู้ชมทางบ้านก็ลองส่องไปพร้อมๆกันนะคะมองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้ามองเห็นแตกต่างกันกับแอดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ
ชัดไม่ชัดเท่านี้ตัวนี้เนาะ
ไม่สู้ข้างบน
ตัวนี้ชัดครับตัวนี้ชัดส่วนตัวนี้ตัวนี้ชัดมากนะ073สาธุขอให้ลูกช้างมีโชคมีลาภด้วยเถอะ ลูกช้างมาขอโชคขอลาภวันนี้นะ เนี่ย
เดี๋ยวแอดจะทำเป็นภาพนิ่งให้คุณผู้ชมได้สะดวกในการส่องนะคะ
073ชัดมาก
ตรงจุดนี้นะคะที่แอดมองเห็นเป็นเลข073ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบในตัวเลขที่แอดมองเห็นก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันค่ะ สรุปตัวเลขเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดบ่อเงินนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอบคุณมากค่ะ